ฉลามน่ะชอบงับคุณ ส่วนผมน่ะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคยเป็น
안녕 ต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องนราทอง Channel กับฟาดาอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะฟาดาก็อยู่กันที่นราทองค้าไม้นะคะ ซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกันเองนะคะ กับนราทองโฮมเซ็นเตอร์ของเรานะคะ วันนี้นะคะฟาดาก็จะมาเปิดกรุประตูไม้ EP 2 นะคะ ซึ่งปีที่แล้วนะคะฟาดาก็เคยทำเปิดกรุประตูไม้ไปแล้วนะคะ ซึ่งลูกค้าถามกันมาเยอะมากๆเลยนะคะ ประตูไม้แบบไหนมีแบบสวยๆมากๆเลย และวันนี้นะคะฟาดาก็มีโอกาสนะคะทำเปิดกรุอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะพาทุกคนนะคะมาอัปเดตสินค้าใหม่นะคะ
Okay.
ประตูบ้านใหม่ ๆนะคะ ที่นราทองค้าไม้กันค่ะ ไปกันเลย และในส่วนแรกนะคะ ทุกคนจะเป็นประตูปิดผิวนะคะ อันนี้จะเป็นขนาด 80 นะคะ สูง 2 เมตรนะคะ จะมีหลายสีมากๆ ทุกคนจะสังเกตได้ว่ามีสีเทาโมเดิร์นนะคะ มีสีดำแบบโมเดิร์นโมเดิร์นแล้วก็มีสีขาวลายเสี้ยนนะคะ ลายไม้ มีเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนจะบอกว่าประตูปิดผิวรุ่นนี้นะคะ ข้างในจะเป็นโครงไม้แท้นะคะ ทุกคนแน่นๆไปเลยเป็นโครงไม้นะคะ แล้วก็เราจะปิดผิวนะคะด้วย UPVC ชนิดพิเศษนะคะ ชนิดดีนะคะ ที่โรงงานของเราผลิตเองนะคะ ประตูรุ่นนี้นะคะ เหมาะที่จะใช้เฉพาะภายในเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนนะคะ ประตูห้องนั่งเล่นต่างๆนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่จะบอกว่ารุ่นนี้คือแบบสวยมากๆโมเดิร์นสุดๆไปเลยนะคะ สีขาว สวยแล้วก็แบบมีความมินิมอลด้วยนะคะ มีหลายสีมากๆเลยนะคะ ทุกคนนี่ สวย และในส่วนของตรงนี้นะคะ ทุกคนจะเป็นไม้จำปาแกะดอกนะคะ เป็นงานฝีมือนะคะ ส่งออกจากโรงงานของเราเองนะคะ ดอกลายงดงามมากๆเลยนะคะ ทุกคนลายประณีตมากๆเลยนะคะ จะมีทั้งขนาด 100คูณ200 นะคะ 90คูณ200 นะคะ หรือว่าผลิตนอกไซส์นะคะ ก็ผลิตได้นะคะ ที่นราทองพลัสของเรา แล้วก็มาสั่งได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์ไหนนะคะ ลูกค้าก็สามารถที่จะมาสั่งไซส์ได้เลยนะคะ ที่นราทองค้าไม้นั่นเอง และสำหรับน้องรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นใหม่นะคะ แกะกล่องเพิ่งออกมาขายหน้าร้านเลยนะคะ ทุกคนน้องรุ่นนี้นะคะจะเป็นประตูไม้จริงนะคะ ที่ทำสีแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็จะเป็นสีวอลนัทนะคะ สีไม้วอลนัทสีสวยมากๆเลย แล้วก็จะมีสีโอ๊กนะคะ มีหลายสีมากๆนะคะทุกคนแต่ว่าตอนนี้คือมีแค่2สีนี้แล้วนะคะไข่ออกมาแล้วนะคะ ซึ่งประตูรุ่นนี้นะคะเป็นประตู 82 เมตรนะคะทำสีแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นระบบแลกเกอร์นะคะ เราเคลือบเงาด้วยแลกเกอร์นั่นเองนะคะ ซึ่งราคาถูกมากๆ เหมาะสำหรับการใช้ภายในบ้านนะคะ ห้องนอนก็สวยนะคะ ทุกคนจะบอกว่าสีก็โคตรโมเดิร์นแล้วก็มินิมอลมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะสีขาวสวย และสำหรับน้องประตูรุ่นนี้นะคะ จะเป็นน้องรุ่นฟักขาวนะคะ นี่เลย ฟักขาวแบบไม่ทำสีนะคะ ราคาแค่ 950 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนจะมีทั้งขนาด 80 เมตร8นะคะ 82 เมตรก็ว่าไปนะคะ แล้วรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นที่ฟักน้องฟักขาวก็คือทำสีเรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่มแค่ 500 บาทนะคะ ก็จะได้ประตูที่ทำสีแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องไปทาสีทาแลกเกอร์ให้เสียเวลานะคะ เราทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นสีไม้ แต่ถ้าใครนะคะอยากทำสีใหม่เองนะคะ ก็นี่เลยน้องฟักขาวรุ่นที่ยังไม่ทำสีนะคะ 950 บาทเท่านั้นค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นบานสไลด์นะคะ แบบกระจกตรงนี้นะคะ ทุกคนสวยงามมากๆเลยนะคะ จะมีนี่กุญแจให้เรียบร้อยนะคะ นี่อันนี้แบบทำสีแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็อันนี้แบบยังไม่ทำสีนะคะ ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ นี่นะคะ ทุกคนมีกุญแจให้เรียบร้อยนะคะ เปิดปุ๊บ อ่ะเปิดไม่ได้ อ่ะขอโทษค่ะ นี่ เราโง่เองเปิดไม่เป็นนะคะ ทุกคนนี่และอันนี้ก็จะเป็นแบบมีกระจกเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเหลี่ยมๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบโค้งมนๆนะคะ ทุกคนแบบเหลี่ยมก็สวยนะคะ ทุกคนเหมาะกับประตูในบ้านนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวนี้เขานิยมเป็นประตูไม้แบบกระจกนะคะ ทุกคนสวย เปิดได้ทุกอันนะคะ นี่ มือจับก็คืออลังการไม่ไหว เราผลิตเองทุกบานนะคะ ทุกคน นี่ ว้าว อันนี้ก็แบบทำสีแล้วนะคะ มีเป็นแกะดอกด้วยนะคะ ทุกคนงานประณีตงานฝีมือมากๆเลยนะคะ ทุกคนอ่ะ ยังไง ได้แล้วค่ะ สวยมาก อันนี้แบบทำสีแล้วค่ะทุกคน อ่ะกูแกะไม่ได้อีกแล้วได้แล้วโอเคมานี่ อันนี้แบบทำสีแล้วนะคะ ทุกคนไม่ต้องไปทาสีใหม่ให้เสียเวลานะคะ เพราะว่าทำสีใหม่แล้วเรียบร้อย เยอะมาก
ฉลามน่ะชอบงับคุณ ส่วนผมน่ะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อน ถูกใจเธอคนนี้นะดู
สำหรับใครนะคะที่สนใจประตูไม้สวยๆนะคะ ก็สามารถที่จะแวะมาดูได้เลยที่นราทองค้าไม้ของเรานะคะ เปิดบริการให้ทุกวันนะคะ8โมงถึง5โมงเย็นนะคะ ประตูไม้สวยๆเยอะมากๆนะคะ ต้องที่นราทองค้าไม้เท่านั้นนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ อยากให้ฟาดารีวิวอะไรนะคะทำคลิปแบบไหนนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์นะคะ แจ้งกันมาได้เลยนะคะ แล้วเจอกันที่นราทองค่ะ
ฉลามน่ะชอบงับคุณ ส่วนผมน่ะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อนถูก